อ่าวันนี้พามาดู ต้น ว่านพัดนางชีนะคะ นี่ ตอนแรกเอามาจากบ้านญาตินะ มาแต่หัวเลยกระถางเดียว มาแต่หัวคือไม่มีไม่มีใบไม่มีต้นมาเลยนะคะ กระถางเดียวนี่กระถางของเขาคือกระถางนี้ด้วยซ้ำเนาะแล้วก็พอต่อต่อมาต่อมาเขาขยายนี่ขยายไวมากนะคะ เนี่ยแหละเอาส่วนขยายเนี่ยแหละ ไปปลูกลงกระถางแยกกระถางไว้ นะคะ นี่เดี๋ยวแยกกระถางได้ทั้งหมด แปดเก้า กระถางแล้วนะคะ ตรงนี้ก็สี่รวมนี่ด้วยสี่กระถางนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงโคนต้น อ่ามะขามนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนี่เขาออกดอกกำลังสวยงามมากเลยค่ะ นะ นี่ออกดอก เป็นสีขาวเป็นช่อ นี่แข็งด้วยนะ แข็งคือทนอยู่ได้นานนะคะ อ่าเดี๋ยวจะไป พาไปดูใกล้ๆกระถางนั้น นี่กระถางนี้คือออกมาก่อนเพื่อนเลยช่อนี้ นะนี่จะโรยแล้วดอกเขาจะโรยแล้ว กระถางนี้อ่าจะมีต้น ขึ้นเยอะเลย นี่ต้นหน่อของเขาอะค่ะ หน่อของเขาเดี๋ยวเราก็จะขยายได้อีกแล้ว อ่านี่ ตำลึงตำลึงมาขึ้น นะคะ ส่วนอันนี้นี่ นี่ได้ ได้อีกเพียบเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายดูใกล้ๆ โอ้ มาไว้ใกล้ๆนี่นะคะ แยกไว้ต้นเดียวแท้ๆนะ นี่ขยายขยายไวมาก เขาจะเดินไปตาม อ่าเขาเรียกว่าหน่อเขาอาจจะเดินไปตามแนวแนวราบของดินนะคะ นี่ก็ขึ้นมาใหม่มาใหม่มาใหม่ อันนี้ขึ้นมาใหม่นะคะ ค่ะ และนี่ ดอกเขากำลังจะโผล่นะ สวยงามอยู่นะคะ อ่ามีหลายกระถางนะคะที่จะออกดอกใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ อ่าเดี๋ยวมาให้ดู นี่นี่อีกค่ะ กระถางนี้กำลังจะโผล่เหมือนกัน สวยงามกระถางใหญ่มาก นี่ ค่ะ
ป้าเอรีทำอะไรอยู่